หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่อง ประสมเสียงสำเนียงดนตรี ประเภทและรูปแบบของวงดนตรีไทย ได้แก่ หนึ่ง วงขับไม้ สอง วงปี่ชวากลองแขก สาม วงบัวลอย สี่ วงปี่พาทย์ไม้แข็ง วงปี่พาทย์ไม้นวม ห้า วงเครื่องสาย หก วงมโหรีโบราณ เจ็ด วงมโหรี แปด วงอังกะลุง เก้า วงมหาดุริยางค์ ประเภทและรูปแบบของวงดนตรีสากล ประเภทของเครื่องดนตรี หนึ่ง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องประกอบจังหวะแบ่งประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง เครื่องประกอบจังหวะที่มีระดับเสียง สอง เครื่องประกอบจังหวะที่ไม่มีระดับเสียง สอง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องลมไม้แบ่งประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง เครื่องลมไม้แบบไม่มีลิ้น สอง เครื่องลมไม้แบบลิ้นเดี่ยว สาม เครื่องลมไม้แบบลิ้นคู่ สาม เครื่องดนตรีประเภทเครื่องลมทองเหลือง สี่ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย ห้า เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว การจัดวงดนตรีสากล หนึ่ง วงแชมเบอร์มิวสิก สอง วงแตรวง สาม วงโยธวาทิต สี่ วงซิมโฟนิกแบนด์ ห้า วงดุริยางค์สากลหรือซิมโฟนีออเคสตรา หก วงบิ๊กแบนด์ เจ็ด วงคอมโบ แปด วงสตริงคอมโบ บทเพลงสากลประเภทต่างๆ หนึ่ง ดนตรีประเภทบรรเลงได้แก่ หนึ่ง ซิมโฟนี สอง คอนแชร์โต สาม โซนาตา สี่ แชมเบอร์มิวสิก ห้า โอเวอร์เชอร์ สอง ดนตรีประเภทขับร้องได้แก่ หนึ่ง ชาน สอง ออร์กานุม สาม โมเต็ต สี่ แมส ห้า เมดิกัน หก อุปรากร เจ็ด โอราโตริโอ แปด อาเรีย เก้า เลซิเททิฟ สิบ คอรัส สิบเอ็ด เพลงร้องศิลป์ สิบสอง เพลงกล่อมเด็ก สิบสาม เพลงพื้นเมืองหรือพื้นบ้าน สิบสี่ เพลงเซเรเนด